การเถียงกันเนี่ยเถียงอย่างมีเหตุมีผลเนี่ยเป็นเรื่องดีนะทุกคนนะ นอกจากเถียงข้างๆคูๆเนี่ยเถียงข้างๆคูๆเนี่ยคือเถียงเพื่อเอาชนะ นั่นคือไม่เกิดผล เถียงเพื่อเอาชนะหมายถึงว่าเถียงในมุมของเขาเพื่อเอาชนะ เพื่อให้ฝั่งฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยยอมรับในสิ่งที่เขาเขาเสนอมา นั่นคือมันไม่ลงเอยหรอกยังไงเสียมันก็ไม่ลงเอยคือการเถียงเพื่อเอาชนะแต่การเถียงเพื่อหาเหตุผลซึ่งกันและกันหาจุดลงตัวเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นได้มันก็ดี ยอดวิวเขาตก เขาทำเป็นเงียบพอเงียบไปแล้วเป็นไงล่ะ แหม ย้ายสตูดิโอย้ายสตูดิโอไป สนามหลวงใช่ไหม <laughs> ย้ายสตูดิโอไปสนามหลวงเออไปเดินไปเดินจีวรปลิวอยู่ที่สนามหลวงยอดวิวก็ไม่ขึ้นไง ทนไม่ไหวละสิ กลับมาพูดถึงอาจารย์เบียร์ดีกว่า หาประเด็นมาพูดถึงอาจารย์เบียร์ดีกว่าหาประเด็นมาพูดถึงอาจารย์เบียร์มันก็มียอดไงมันก็มียอดวิวดังนั้นเนี่ยดูดูออกจ้ะดูออกว่าเจตนาอะไรใดลืออยู่ๆก็มาโอ้ยเปิดประเด็นด่าอย่างเดียวเลย ด่า แบบนี้เขาไม่เรียกว่าด่าเขาจะเรียกว่าอะไรเลยจ้ะทุกคนไอ้พวกปากสันดานปากกระโถนสันดานหยาบนี่คือออกจากปากพระนะ แต่ไม่แปลกใจหรอกท่านก็ด่าเป็นอาจินอยู่แล้ว ท่านด่าบ่อยอยู่แล้วด่าเป็นอาจินน่ะ เออแต่เงียบไปไงเงียบไปพักหนึ่งก็คิดว่าก็คิดว่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมล่ะกลายเป็นว่าเงียบ พอเงียบไปแล้วทนไม่ไหวไงเงียบไปแล้วทนไม่ไหวยอดวิวไม่ขึ้นเลยเว้ย <laughs> ขอบคุณจ้ะพอเงียบไปแล้ว พอไปพูดเรื่องอื่นไปพูดเรื่องเอิงเอิงเอยแล้วไปเดินจีวรปลิวมันก็ไม่มียอดวิวไงทุกคนทำไมจะดูไม่ออกเลยจ้าดูออกจ้าอีฉันดูออกจ้า เออแล้วมาเมื่อคืนนี้เป็นไงล่ะส่งโพสต์มายาวๆเลยอันดับแรกคือโปรยโพสต์มาก่อนโพสต์ยาวมากโพสต์เนี่ยเป็นคนที่ขยันเขียนมากอะไรจะเขียนขนาดนั้นเนาะเออเห็นใจคนอ่านเห็นใจคนเข้าไปอ่านหน่อยคนสารแหนเข้าไปอ่านเนี่ย <laughs> คนสารแหนเข้าไปอ่านนี่มันเหนื่อยนะกว่าจะอ่านจบอ่ะกว่าจะอ่านจบมันเหนื่อยจ้าป้าต่อยสวัสดีจ้าป้าต่อยจ๋าเนาะเห็นใจคนอ่านหน่อยอ่ะอะไรจะเขียนบรรยายเอ่อเรียงความอะไรทานว่างท่านว่างเยอะท่านว่างเยอะประเด็นว่างเยอะนี่พอเข้าใจจ้ะขอบคุณจ้าป้าต่อยขอบคุณมากจ้ะ ประเด็นว่างเนี่ยเราพอเข้าใจ พอเข้าใจค่ะเรื่องว่างเพราะเราเราก็รู้อยู่เนาะอืมรู้อยู่ค่ะรู้อยู่อันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจได้ เอ่อการถ้าว่างแล้วเนี่ยถ้าไม่ไปทำกิจกิจของสงฆ์เนี่ยจริงๆแล้วมัน ที่เราเห็นเนาะ เราเห็นจนชินตาเนี่ยคือวัดป่าวัดเขาเนี่ยเวลาท่านว่างเนี่ยท่านจะมีกิจกรรมอะไรของท่านเนี่ยไม่ว่างหรอกกิจกรรมที่ว่างนี่ก็คือทำอะไรเยอะแยะไปหมดในวัดเนี่ยถ้าจะทำ ถ้าจะทำดูอย่างท่านเออดูอย่างเออพระอุทัยสิ พระอุทัยเนี่ยเคยว่างที่ไหนล่ะ กวาดลานวัดไม่มีอะไรก็ไล่กวาดลานวัดคือไม่ว่างถ้าจะไม่ให้ว่างถ้าจะหากิจกรรมทำเนี่ยมันมีเยอะแยะไปเออแต่ท่านท่านไม่ท่านไม่อืมท่านไม่เอาเป็นว่าท่านไม่ก็แล้วกัน เก็บอะไรนะ เออ เก็บกรดเก็บกดหรือเปล่าเก็บกดนะคะกรดลอลิงจ้ะพอดีงงเลย <laughs> เก็บกด กดไม่มีกดกดไม่มีตัวสะกดจากกอไก่แล้วก็ดอเด็กไปเลยเก็บกดเก็บกดกดทับอ่ะอืมกดทับเก็บกดเก็บกด เออก็นั่นแหละก็นั่นแหละตอนแรกก็เห็นเออเห็นโพสต์ใช่ไหม ว่างทุกอย่างว่างทุกอย่างยกเว้นจิตไม่ว่าง ถูกต้อง คืออย่างเงี้ยตอนแรกเราเห็นเห็นในโพสต์ใช่ไหมเราก็คิดว่าเออท่านก็คงแบบเอออยากระบายมั่งมีความเออ คือคืออยู่คืออยู่อยู่แบบใน safe zone น่ะ นึกออกไหมเวลาอยู่อะไรที่แบบอยู่ในอยู่ในกรอบของตัวเองพูดเองเออเอง หันซ้ายหันขวาเออไม่ค่อยมีเงาเพื่อนเท่าไหร่อ่ะมันก็เลยอาจจะคิดอะไรคิดเองเออเองคิดเป็นตุเป็นตะจินตนาการมันก็เกิดเนาะจินตนาการมันก็เกิดท่านก็เลยอาจจะบรรยายออกมายาวเหยียดเลยแต่การบรรยายยาวเหยียดเนี่ยเราก็ยังอุตส่าห์อ่านนะเออเพราะเรามันพวกสารแหน่ไงเออแล้วก็เข้าไปอ่านโอ้ยสรุปแล้วก็คือด่านั่นแหละ <laughs> ด่าถ้อยคำที่ด่าเนี่ยถ้าเผื่อไม่บอกว่าเป็น ถ้าบอกว่าเป็นคนธรรมดาด่าเนี่ยก็จะเชื่อนะ ถ้อยคำเนี่ยประโยคที่ด่าคำที่ด่า ถ้าบอกว่าเป็นคนธรรมดาเป็นแม่ค้าร้านตลาดเป็นแบบเหมือนกับเออ เอแม่ค้าทะเลาะกันเนี่ย สาดกันไปสาดกันมาเนี่ยเราก็อาจจะเชื่อนะแต่บังเอิญมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่ก็เลยแปลกใจนิดนึงว่าโอ้ท่านปากท่านเนี่ยจัดเหมือนกันเนาะเออท่านพูดมานี่จี๊ดอยู่นะเนี่ยคำพูดคำจาเนี่ยจี๊ดจี๊ด จี๊ดมากจี๊ดมากอืม ก็ก็กลายเป็นว่าเราก็คิดว่าเออแค่จะเห็นแค่โพสต์แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นสิจ๊ะรุ่งเช้าขึ้นมาเอาเป็นวิดีโอมาให้ชมเป็นวิดีโอมาให้ชมเฉยเลยใส่ยาวๆเลยน่าจะ สี่สิบนาทีได้มั้ง คลิปนั้นอะประมาณนั้นนะประมาณนั้นอะเออใครดูจบก็ถือว่า คารวะนะ ใครดูคลิปของท่านจบเนี่ยขอคารวะแต่ดิฉันขอสารภาพว่าดูไม่จบค่ะดูแล้วมันเหนื่อยกว่าจะเอิงเอยกว่าจะโอ้ยกว่าจะจีบปากจีบคอพระเจ้าเออก็นั่นแหละนั่นแหละ ท่านก็น่าจะสมหวังนะเพราะว่าถ้าเพื่อเออถ้าเผื่อเกาะอาจารย์เบียร์ไว้เนี่ยเกาะอาจารย์เบียร์เกาะเรื่องราวของอาจารย์เบียร์พูดถึงอาจารย์เบียร์บ้างเนี่ยคนก็เข้าไปดูเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเช้าก็คนไปเออเพิ่มยอดวิวให้ท่านก็เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันเพราะด้วยความที่ว่าเวลาพูดถึงอาจารย์เบียร์ปุ๊บคนก็สนใจเข้าไปดูปั๊บ คนสนใจเข้าไปดูจริงๆ มันก็คือการแบบโหยหายอดวิวนั่นแหละโหยหายอดวิวไม่ต่างกับพวกเราธรรมดาเลยเนี่ย ไม่ต่างกันเลยโหยหายอดวิวอืม เมื่อกี้อ่านไม่ทันโทษนะโทษนะ คุณโซเดอร์สลาเดอร์บอกว่าถ้าคุณเข้าใจธรรมะและปฏิบัติธรรมะและเข้าถึงธรรมจริงและคุณคุณจะเข้าใจที่อาจารย์เบียร์ออกมาสอนก็นั่นไง ก็นั่นไงตอนนี้เขา อย่างว่าแหละก็คนมันไม่ชอบใจกันไงคนมันไม่ชอบใจกันอันดับแรกคือไม่ถูกชะตาไม่ถูกจริต แม่หมูพูดไปบ่อยเลยนะไม่ถูกชะตาไม่ถูกจริตไม่ถูกอะไรอ่ะมองดูแล้วเกลียด เกลียด หลังจากนั้นมาเป็นอะไรอ่ะอิจฉาคราวนี้เป็นริษยาเลยพัฒนาเป็นอาฆาตเลยตอนเนี้ยเออสวัสดีค่ะสาวซาร่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้เราก็มาเมาส์มอยกันเรื่องเออท่านรูปงามท่านรูปงาม ท่านรูปงามสามโลร้อยอะไรก็แล้วแต่จะเรียกท่านก็แล้วกันแต่ใดๆคือท่านรูปงามใดๆคือรูปงามนะต้องเน้นนะคำนี้ไม่ได้นะไม่ถูกใจเป็นอย่างยิ่งนะต้องเน้นคำว่ารูปงามค่ะต้องบอกว่ารูปงามไว้ก่อนใครบอกว่างามตรงไหนไม่หมูเออฉันมองว่างามก็แล้วกันเออท่านจะได้มีกำลังใจท่านจะได้มีกำลังใจเออท่านจะได้มีกำลังใจแล้วก็ เรา ท่านว่าอะไรอาจารย์เราคะแม่โอ้เยอะแยะเลย คุณซาร่ายังไม่ได้เข้าไปดูเหรอบังเอิญบังเอิญ บังเอิญว่าเออแม่หมูสารแนไงสารแนว่าเอ๊ะทำไมท่านเงียบจังเลยเนาะท่านเงียบจังเลยแต่เราก็ดีใจนะดีใจว่าการที่ท่านเงียบน่ะดีแล้วดีแล้วและการที่ท่านแบบเออไปทำกิจกรรมที่สนามหลวงอ่ะที่เราก็อดแซวไม่ได้ว่าท่านย้ายสตูดิโอไปที่สนามหลวงแล้วท่านไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรที่สนามหลวงเราก็แอบดีใจแอบชื่นชมนะว่าเออทำแบบนี้ดีแล้วแหละดีแล้วอดอนุโมทนาสาธุด้วยเว้ยดีมากเลยเป็นภาพที่ดีมากเรายังชื่นชมเนี่ยเออพอเมื่อคืนจะไปดูสักนิดนึงว่าเอ๊ะท่านแบบท่านมีอะไรแบบบ้างเนาะ เพราะว่าเรากดกดไลค์ให้อยู่แล้วไงกดไลค์ให้อยู่แล้วแม้ไลค์มันจะไม่เด้งหรือหรือเด้งหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะ แล้วก็ได้เห็นโพสต์ เห็นโพสต์ที่ว่าเนี่ย เปิดโพสต์ขึ้นมาเนี่ยยาวเลยนะเป็นบทความเลยยาวยาวคือด่าไม่ได้มีอะไรมากคือด่า ตั้งหน้าตั้งตาด่าเลย ตั้งใจมาด่า คำแรกมาก็คือด่า เออนี่แบบนี้เขาเรียกเขาไม่เรียกด่าเขาเรียกว่าอะไรจ้ะทุกคนไอ้พวกปากสันดานปากกระโถนสันดานหยาบปากโท ไอ้พวกปากสันดานปากกระโถนสันดานหยาบ เฮ้ย อึ้งตกใจ ป้า แต่ถามว่าโกรธไหม คุณยายเมจิขอบคุณค่ะ ถามว่าโกรธไหมเอาจริงๆนะ ไม่โกรธ ไม่รู้เป็นอะไรไม่โกรธ ไม่โกรธค่ะด่าไปเถอะมีแรงด่าด่าไป แต่เวลาด่าเนี่ยรบกวนเช็ดน้ำลายด้วยน้ำลายมันแตกฟองน้ำลายมันแตกฟองแล้วมันมาเอ่ออยู่ข้างๆเนี่ยมันเสียลุก ท่านด่าได้ถ้ามีแรงด่าด่าไปค่ะไม่โกรธอันนี้คือเรื่องจริงไม่เคยโกรธไม่เคยถือโกรธท่านเลยมีแรงด่าด่าไปค่ะด่าเพื่อหายอดวิวนี่ไม่เป็นไรค่ะตามสบาย จริงๆนะ แต่นอกจากไม่โกรธแล้วยังรู้สึกสงสารท่านนะ สงสาร ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะไม่รู้เป็นอะไรนะกับกับคนอื่นเนี่ยเวลาเวลาเรามองนี่เราเรายังรู้สึกต่อต้านอยู่นะแต่สำหรับท่านเนี้ยเรารู้สึกสงสารน่ะ คือท่านมีน่าจะมีอะไรข้างในหรือเปล่าอ่ะ ข้างในอ่ะคนเรามันต้องมีเพื่อนใช่ไหมต้องมีเพื่อนเป็นที่ปรึกษาพูดคุยหรือท่านไม่มีไม่มีเพื่อนไม่มีที่ปรึกษาเหรอการที่มีเพื่อนมีที่ปรึกษาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นคนที่จริตเดียวกันคิดเหมือนกันเอออไปด้วยกันเนี่ยมันก็มันก็ไม่มีมันมันก็ไม่เปิดโลกนะคือการที่แบบคือการที่คือขอบคุณค่ะการที่ใครการที่แบบคุยกับคนที่คิดต่างกับเราเนี่ยไม่ต้องต่างมากก็ได้อาจจะคนเป็นกลางๆหน่อยเนี่ยมันก็ได้ข้อคิดนะแต่ถ้าไปคุยกับคนที่คิดเหมือนเราทุกเรื่องเนี่ยมันก็มีมันก็ไม่สามารถที่จะก้าวขาออกไปจาก safe zone นั้นได้อะ safe zone ที่ว่านั้นก็คือต่อต้านอีกฝั่งหนึ่งต่อต้านคนกลุ่มที่ตัวเองไม่ชอบมองอะไรก็ตะขิดตะขวงมองอะไรก็รำคาญมองอะไรก็เกลียดไงถูกไหมอืมคิดเหมือนกันค่ะคิดเหมือนกันใครคิดอะไรพิมพ์มาเลยค่ะแต่เราคิดเหมือนกันคิดเหมือนกันว่าท่านน่าจะมีอะไรในใจอุ้ยไปโดนไมค์ท่านน่าจะมีอะไรในใจก็ถึงไม่โกรธท่านไงอันนี้คือเรื่องจริงนะไม่โกรธนะเออด้อมทุยอบอุ่น เดี๋ยวติดไมค์ดีๆก่อนมันจะออกโก้น่ะสิเสื้อมันคอกว้างก็เลยคิดว่าวันนี้มาคุยกับทุกคนหน่อยเพราะว่าเราก็คิดว่าจะเห็นแค่โพสต์นะโอ้โหมาเลยอ่ะไอ้พวกสันดานพวกสันดานปากสันดานแล้วแล้วมีแล้วมีการเนี่ยพูดอยู่ในพูดอยู่ในเอ่อคลิปอ่ะบอกว่าเหมือนตบหัวแล้วลูบหลังอ่ะมาสไตล์เดิมอ่ะมาสไตล์เดิมคือตบหัวแล้วลูบหลังพูดอย่างเจ็บๆจี๊ดๆนี่แหละแต่บทลงท้ายบอกว่าก็ไม่นะคืออย่างนี้นะมันเป็นคำพูดปกติสมัยโบราณนี่คำว่าสันดานนี่ไม่หยาบนะโอ้ยสันดานนี่ไม่หยาบนะเออมันเป็นคำคำพูดปกติอืมคนมีผมท่านป่วยทางจิตคือคือใครจะมองแบบไหนก็ได้นะแต่สำหรับเราเรามองว่าเออเรื่องโซเชียลก็มีส่วนเพราะว่าท่านเป็นคนท่านเท่าที่ดูเนี่ยท่านเป็นคนชอบชอบโซเชียลชอบนะคนไปทางชอบเลยนะเพราะอะไรเพราะสังเกตดูเวลาเวลาท่านโพสต์อะไรปกติเนี่ยซึ่งเราซึ่งเราซึ่งเราชอบนะชอบบทบาทของการโพสต์ของท่านปกติเนี่ยโพสต์ไปเดินจงกรมโพสต์สนทนาธรรมสนทนาธรรมแสดงธรรมกับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเออเราชอบแบบนั้นอะชอบแบบนั้นอะดูดูแล้วแบบดูสาธุด้วยไงเออแต่พอพอในในบทแบบที่เมื่อกี้แบบเอออะไรที่มันเรียบๆเนี่ยกลายเป็นว่ายอดยอดวิวเนี่ยยอดวิวก็ไม่ขึ้นด้วยความที่อาจจะปิดคอมเมนต์ด้วยปิดคอมเมนต์ด้วยมันก็เลยแบบไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ส่วนมากคนยุคสมัยเนี้ยส่วนมากคนนอกจากดูคลิปแล้วเนี่ยเขาไปอ่านคอมเมนต์กันจริงๆนะนอกจากดูคลิปแล้วเขาไปอ่านคอมเมนต์กันแต่ถ้าแต่ถ้าไม่เปิดคอมเมนต์เนี่ยมันก็เหนื่อยมันก็เฉื่อยมันก็แบบมันก็ไร้อารมณ์อ่ะมันก็ไม่ตื่นเต้นอ่ะเนาะในโลกโซเชียลแต่ท่านปิดคอมเมนต์ปิดคอมเมนต์ไม่พอแล้วก็เอ่อด้วยด้วยสิ่งที่บอกไปนั่นแหละว่าเออท่านแค่เอ่อถ่ายลงคลิปเดินจงกรมเดินเอ่อลงคลิปแสดงธรรมซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีสำหรับสายตาเราที่เรามองเนี่ยแต่ยอดวิวมันไม่ขึ้น แต่พอท่านท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยยอดวิวไม่ขึ้นเนี่ยต้องกระตุ้นมันหน่อยละโดยการมาด่าอาจารย์เบียร์หรือเปล่านะหรือเปล่าค่ะเป็นแค่สงสัยหรือเปล่าพอด่าอาจารย์เบียร์พอพูดถึงอาจารย์เบียร์ทีไรยอดวิวมันแบบพุ่งเลยใช่ไหมล่ะพุ่งเลยนะปรี๊ดเลยปรี๊ดเลยสังเกตดูสิวันเนี้ย วิวเอ่อเอ่อยอดคลิปเมื่อเช้าเนี่ย ขึ้นแป๊บเดียวเอง คือเปิดคลิปขึ้นมานี่ก็ด่าเลยไงใช้คำเหมือนจะหวานอะแต่ไม่หวานไงเรียกแขกด้วยกันเออก็นั่นไงแล้วบอกว่ามาแล้วบอกว่าอืมไม่ได้เกาะส่วนมากคนเขาจะมาเกาะแสงกับท่าน แสงที่ไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนอ่ะมีแสงกี่โมง มีแสงตรงไหนมีแสงกี่โมง คือได้ยินมาผ่านๆหูไงต้องบอกว่าตัวท่านเองมีแสงมีแสงคนชอบมาเกาะแสงกับท่านโอ้ยมันอยู่ตรงไหนอะแสงอะมองไม่เห็นเลยอะ มันน่าจะออกมันน่าจะสปอตไลท์ไปที่อาจารย์เบียร์หรือเปล่าอาจารย์เบียร์เขามีแสงเขาแชร์เขามีเขามีเมตตาในการแชร์แสงให้ทุกคน คนไหนที่ไม่ชอบเขาก็แชร์แสงให้ เอาไม่ชอบเหรอเอามาด่าเอาด่าได้ด่าด่ามาด่ามาเพื่อจะได้ยอดวิวขึ้นเพื่อจะได้มีเอ่ออะไรนะ engagement อะไรก็ว่ากันไป นั่นคือเขาเมตตาเอาแชร์ไปเป็นเพราะเขานี่แหละทำให้คนเข้าไปดูเยอะๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรทำไปทำไป นั่นน่ะของจริงนั่นน่ะคือแสงสปอตไลท์ของจริง คือในหัวโล้นห่มขาวตัวผอมๆที่ท่านด่านั่นแหละที่ท่านด่าว่าไอ้ไอ้ปากสันดานนี่แหละไอ้ปากสันดานปากกระโถนนี่แหละขอบคุณค่ะปากสันดานปากกระโถนสันดานหยาบ ป๊าดด่าสันดานหยาบไม่ใช่ด่าแค่อาจารย์เบียร์นะด่าคนที่ชื่นชอบอาจารย์เบียร์ด้วย ด่าคนที่ชื่นชอบอาจารย์เบียร์เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันต้องอ่านนิดนึงมันต้องอ่านนิดนึง อะไรนะ คนที่ชื่นชอบด่าลามมาถึงคนอื่นๆคนที่ชื่นชอบนี่หมายถึงว่าคนที่มองว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นคนที่ทำประโยชน์ต่อสังคม คือสาเหตุที่เราที่เราชอบเราติดตามเขาเนี่ยเพราะเรามองว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม เรามองอย่างนั้นจริงๆ เรามองเห็นเป็นภาพว่าเขาสร้างประโยชน์ต่อสังคมนะ เขาไม่ได้ร้ายเขาไม่ได้มาเพื่อคิดการร้ายเขาไม่ได้เป็นพวกก่อการร้ายเขาไม่ได้เป็นลัทธิ แล้วท่านน่ะท่านรูปงามน่ะ กล่าวหาว่าคนเหล่าเนี้ยคนที่มองอาจารย์เบียร์เป็นคนที่ทำประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยคือก็หมายถึงใช้ท่านใช้คำว่าเออลิ่วล้อ ท่านใช้คำว่าลิ่วล้อพวกเรานอกจากเป็นด้อมทิวเออด้อมทุยแล้วเราคือลิ่วล้อทุยด้วยนะจ๊ะมีอีกชื่อหนึ่งนะจำไว้ เดี๋ยวจะลืมชื่อเล่นตัวเองนะเนี่ย เออ nickname one nickname two nickname one ด้อมทุย nickname two อะไรนะลิ่วล้อทุย สรรหาแต่จะตั้งชื่อให้เนาะ เออ ก็นั่นแหละบอกว่าพวกลิ่วล้อบริวารพวกลิ่วล้อบริวาร เราก็เป็นบริวารทุยอีกสิทั้งนั้นอ่ะเป็นชื่อที่สามไปละ ลิ่วล้อบริวารสันดานหยาบ สันดานหยาบ อันนี้คือออกจากปากพระนะเธอ นี่คือออกจากปากพระ เราไม่รับไว้เนาะ เราไม่รับไว้ค่ะกองไว้นั่นแหละค่ะ นอกจากกองแล้วเอาไงทุกคนเอาใส่บาตรกลับคืนไหมเอาใส่บาตรกลับคืนเนาะเอาใส่บาตรกลับคืนเอาสมมติสมมติสมมตินี่เป็นอะไรนะเป็นข้อความที่ท่านด่าว่าใช่ไหมเออลิ้วล้อบริวารสันดานหยาบเอ่ออะไรนะ อะไรอะไรใดๆที่ด่านั่นแหละเอาเอากลับไปใส่บาตรคืนค่ะใส่บาตรกลับคืนให้นะคะเออหนักไหมคะเอาเดินดีๆนะคะเดินดีๆค่ะเดี๋ยวจะจีวรยับค่ะเดินดีๆค่ะเออรักษาลุกนิดหนึ่งนะคะเออเวลาพูดเนี่ยน้ำลายมันแตกฟองค่ะหากระดาษทิชชู่ไว้ข้างๆนิดนึงนะคะเอาไว้ซับน้ำลายนะคะเออสังเกตดูหลายคลิปแล้วค่ะมันมีจริงๆค่ะน้ำลายท่านมันเอ่อมาข้างๆค่ะเสียลุกนะคะ โอ้ท่านออกจากรูปงามขนาดเนี้ยอย่าให้น้ำลายแตกฟองค่ะไม่เอาไม่เอาเวลามันเอ่ออยู่ข้างๆเนี่ยมันคนมันมันเหมือนมันเหมือนคนเป็นอะไรนะเขาเรียกนะโรคอะไรนะไก่ไก่อะไก่ไก่อะไรสักอย่างอะ ไก่ไก่ไก่อะไรอะเขาเรียกอะไรอะทุกคนนึกไม่ออกอะ นึกไม่ออกจริงๆโรคอะไรนะที่มันอยู่ข้างๆเนี่ย ที่มันเหมือนปากอะเป็นเป็นแผลข้างๆอะ นึกไม่ออกนึกไม่ออกรูป <laughs> เห็นไหมพอเรานึกไม่ออกแล้วมีคนเฉลยให้อ่ะมีคนบอกให้เยอะแยะว่ามันคืออะไร ขนาดแค่บอกว่ารูปงามก็ยังรู้เลยว่าเป็นเป็นท่านไหนอ่ะ ที่เราพูดเนี่ยคือเราอยากจะบอกท่านว่าเออท่านท่านด่าท่านด่าเราได้แบบจี๊ดนะคะด่าได้จี๊ดมากเลยด่าอาจารย์เบียร์จี๊ดแล้วก็ด่าเอออะไรนะที่ท่านเรียกว่าเลี้ยวล้อบริวารก็จี๊ด ทุกอย่างจี๊ดปากท่านแซ่บแซ่บค่ะปากแซ่บมากปากแซ่บมากไม่เคยเจอเคยเจอค่ะพระปากแซ่บอย่างนี้ส่วนมากเจอแบบแซ่บแต่เขาแสดงธรรมนะแต่ท่านเหล่านั้นแสดงธรรมในคำว่าในคำเออแสดงธรรม <clears throat> แสดงธรรมแบบแซ่บไม่ใช่ด่าแซ่บไง ถ้าอยากจะด่าแซ่บเนี่ยต้องมาเป็นฆราวาสเหมือนอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์เนี่ยที่เขาแซ่บเนี่ยเขาเป็นฆราวาสอยู่ซึ่งมันก็คือเหมาะสมมันไม่ได้เกินเลย เขารู้จักกาลเทศะอาจารย์เบียร์น่ะเวลาเขาไปอยู่เอ่อใต้ร่มกาสาวพัสแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่แซ่บอย่างนี้แล้วซึ่งซึ่งเขาก็คือเขารู้กาลเทศะอันนี้เรามั่นใจมากเหลือเกินว่าเขาต้องรู้ต้องเขาต้องแยกแยะได้ เขาต้องแยกแยะได้ ถูกไหม เห็นด้วยก็ต้องส่งของขวัญเข้ามาถ้าเห็นด้วยน่ะ เออเห็นด้วยอย่างเงียบเห็นด้วยอย่างเงียบถ้าเห็นด้วยน่ะ เนาะเราก็อยากจะบอกท่านว่าท่านคะท่าน พักบ้างค่ะ พักค่ะ ป้าต่อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆคืออยากจะบอกท่านว่าท่านน่ะพัก ถ้าว่างก็คือนั่งสมาธิ เจริญภาวนา ท่านชอบบทกวีท่านก็เขียนบทกวีค่ะเขียนบทกวีค่ะ เขียนไปค่ะบทกวีที่มันแบบอ่านแล้วมันสุภาพน่าฟังค่ะบทกวีแบบด่าเดี๋ยวไม่เอาแล้วนะ บทกวีแบบด่าบทความแบบด่าเขียนทีก็ยาวยาวแต่เราก็อุตส่าห์อ่านจนจบเพราะท่านด่าได้แซ่บ เราก็เลยอุตส่าห์อ่านจนจบด้วยความพยายามตั้งใจอ่านทุกตัวอักษรของท่านต้องยอมรับว่าท่านเขียนดีมากท่านเป็นนักเขียนที่เลอเลิศเลอเลิศเขียนดีมาก ดิฉันก็อ่านจนจบเออก็เลยได้ถอดคำออกมาว่าโอ้แต่ละคำเนี่ยแซ่บแซ่บจี๊ดจี๊ดท่านคงใช้เวลาพอสมควรเนาะกับการเขียนด่าคนเนี่ย ใช้เวลาพอสมควรแหละมันยาวสักขนาดนั้นน่ะ เอออีกคนไปไกลและ <laughs> แต่เออก็นั่นแหละก็นั่นแหละแล้วจะเอายังไงดีเนี่ยที่บอกว่าเออเขาจะมีโต๊ะเจรจากันเนี่ยมันจะยังไงอ่ะ ที่ได้ยินคุณอี้พูดไปเปรยบอกว่าจะมีเหมือนจะมีการนัดแนะมีโต๊ะเจรจากันในรายการรายการหนึ่งซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในวันที่สิบห้าแล้วมันจะเกิดขึ้นได้เหรอในเมื่อท่านก็ยังแซบอยู่อ่ะหลายคนก็ยังแซบอยู่ หลายคนก็ยังแซบอยู่ เออแปลกนะ มันจะเป็นยังไงล่ะมันจะลงเอยยังไงเห็นบอกว่าจะนัดคุยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นเหรอทุกคนถ้ามันเกิดขึ้นมันก็ดีแหละอยากจะให้มันลงเอยสักทีเถอะ เออเย็นนี้แม่ดูตื่นคุย เดินตื่นแน่นอนจ้ะเมาส์มอยเมาส์มอยตามรอยธรรมพี่พัฒน์ขอบคุณค่ะเมาส์มอยตามรอยธรรมเย็นนี้ก็มีใครมีน้องแพรรี่มีท่านวัฒนามีอีกคนหนึ่งใครอ่ะอีกคนหนึ่งใครทุกคน น้องแพรรี่ท่านวัฒนาอีกคนหนึ่งใครนึกไม่ออกนึกไม่ออก น้องแพรรี่ท่านวัฒนาคุณอี้หรือเปล่า คุณตาขอบคุณมากจ้ะสาวซาร่าคุณตาอาจารย์ยิ่งศักดิ์คุณตาอาจารย์ยิ่งศักดิ์น้องแพรรี่มีท่านวัฒนาด้วยไหม ท่านวัฒนาเป็นวันไหนจ๊ะ อาจารย์ยิ่งอาจารย์อาจารย์ยิ่งคุณตา มีมีมีท่านวัฒนาด้วยใช่ไหมคะก็แสดงว่าเป็นห้าช่องใช่ไหม ไม่มีคุณตามีท่านวัฒนาสิทั้งนั้นอ่ะ มีท่านวัฒนามีมีคุณแพรรี่มีอาจารย์ยิ่งมีอาจารย์ยิ่งแล้วก็เอ่ออาจารย์เบียร์ คืนนี้แหละ คืนนี้แหละน่าจะมีเรื่องนี้แทรกเข้ามาบ้างเหอะทุกคนส่งคอมเมนต์ไปหน่อยนะส่งคอมเมนต์เข้าไปแบบถามใครก็ได้ในสี่ช่องนั้นอ่ะถามว่าเอ๊ะท่านรูปงามเนี่ยออกมาด่าอีกแล้วเนี่ยเอออยากจะให้แบบเออเมตตาท่านหน่อยนะเออเมตตาท่านรูปงามเราต้องเมตตานะทุกคนนะ เจอแบบนี้นะเจอแบบนี้เราต้องแผ่เมตตาจ้ะแผ่เมตตาให้ท่านเออขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่กรุณาด่าค่ะเออด่าด่าได้ดีมากเลยด่าได้แซ่บมากเลยแต่ตอนแรกเนี่ยอุ้ยไม่ได้ดูเออเพจนะว่าเป็นเพจเพจของใครเนี่ยตายละครั้งแรกที่ได้ยินคำด่าเนี่ยคิดว่าเป็นแม่ค้าตกลงไม่ใช่แม่ค้าเหรอคะคิดว่าเป็นแม่ค้าในตลาดทะเลาะกันกำลังจะแบบเฟี้ยงเอ่อผักเฟี้ยงอะไรใส่กันในชงเชงชงเชงตายละมาอ่านอย่างถี่ถ้วนแล้วกลายเป็นกลายเป็นเอ่อท่านรูปงามซะงั้นน่ะ เออมันเกิดขึ้นแล้วทุกคนมันเกิดขึ้นแล้ว อีก อีกคนมีแต่โครงการดีๆ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเออคืนนี้เราก็ติดตามคืนนี้เราก็ติดตามที่มาเจอกันในไลฟ์ตอนนี้ก็ไม่ใช่อะไรอื่นตอนแรกเราถ้าทุกคนติดตามแม่หมูนะจะรู้ว่าแม่หมูนี่ชื่นชมท่านชื่นชมท่านรูปงามส่วนใครจะตั้งชื่อให้ท่านอย่างไรเนี่ยก็แล้วแต่ท่านท่านนั้นๆเนาะเออ อาจจะมีชื่อแบบสามโลร้อยหรืออะไรอีกอ่ะ พญานกอินทรีไม่ใช่เป็นพญาจิ้งจกเป็นพญาเอ่อตุ๊กแกพญายุงอะไรก็ว่ากันไปอันนั้นคือเราไม่ได้ตั้งให้ท่านนะแต่เราเรียกท่านด้วยความเคารพเคารพเคารพ ชื่นชมชื่นชมท่านรูปงามแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ท่านรูปงาม <laughs> นี่ว่าท่านอย่าไปยุ่งกับท่านเลยครับไม่ได้ยุ่งค่ะบังเอิญว่าท่านท่านแบบโพสต์ด่าเราก็เลยอยากจะมาเออเมตตาแสดงความมีเมตตากับท่านว่าเราไม่ได้โกรธท่านนะเราไม่ได้โกรธท่านเลยมีแต่มีความรู้สึกว่าอืมสงสารท่านเนาะท่านมีความเครียดอะไรหรือเปล่าท่านมีความเครียดอะไรไหมเกรงว่าท่านจะมีความเครียดแล้วมันจะเป็นเป็นลงที่ตัวอักษรมันก็ดีเป็นเรื่องดีนะ การที่การที่มีความเครียดแล้ว เป็นลงที่ตัวอักษรเป็นการระบายเป็นการระบายอารมณ์อย่างหนึ่งแต่การระบายอารมณ์นั้นข้อความนั้นน่ะถ้ามันรุนแรงมากมันก็ไม่ควรออกสื่อไหมล่ะมันก็ไม่ควรออกสื่อเนาะถ้ามันเป็นการด่าเขาด่าแบบด่าแรงอ่ะด่าสันดานด่าปากกระโถนด่าเอ่ออะไรอีกอ่ะด่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีอะไรอีก ปากกระโถนสันดานสันดานหยาบ ด่าสันดานหยาบ เราก็ต้องเราก็ต้องเอ่อบอกให้ท่านได้ทราบบ้างว่ามันไม่เหมาะนะคะท่าน มันไม่เหมาะค่ะ เราอยากจะบอกให้ท่านทราบอย่างนี้นะคะเอาดิฉันกราบก็ได้นะคะเอ่อกราบขอขมาท่านท่านมหาท่านรูปงามนะคะกราบขอขมาว่าท่านคะเอ่อท่านท่านไม่ควรจะไม่เหมาะนะคะดิฉันมองดิฉันในฐานะที่เป็นชาวพุทธคนหนึ่งแล้ววันนี้เป็นวันพระด้วยแปดค่ำค่ะดิฉันมองว่าเอ่อเอ่อบทบาทที่ท่านกำลังแสดงอยู่ตอนเนี้ย มันไม่เหมาะนะคะโพสต์เมื่อคืนเนี้ยโพสต์เมื่อคืนเนี้ยร่ายยาวมาเยอะ รวมๆแล้วคือด่า แล้วก็คือเอ่อคลิปในวันเนี้ยซึ่งเป็นวันพระ ท่านก็ยังอุตส่าห์มีเวลามาเอ่อทำคลิปด่าทั้งที่คือทั้งที่คือวันพระ ขณะนี้ฉันเป็นแม่ออกวัดเนี่ยกว่าจะกลับจากวัดมาได้เนี่ยก็เข้าไปที่สิบเอ็ดโมงแล้ว กว่าจะช่วยเขากวาดวัดกว่าจะช่วยเขาทำนู่นทำนี่ล้างทำความสะอาดกว่าจะเสร็จกิจที่วัดน่ะก็สิบเอ็ดโมงไปแล้วอะ แล้วท่านยังมีเวลามานั่งด่าเอ่ออะลงคลิปด่าด่าฆราวาสน่ะเออท่านก็มีเวลาเนาะท่านก็มีเวลา แต่ใดๆคือไม่โกรธย้ำอีกครั้งหนึ่งคือไม่โกรธมีแต่สงสารมีแต่สงสารท่านอยากจะให้ท่านมีเอ่อใครที่เป็นที่ปรึกษาที่ไม่แบบไม่อวยท่านไง ถ้าอวยท่านท่านก็จะมองแต่สิ่งที่ท่านคิดอยู่เนี่ยว่ามันถูกต้องแล้วที่ทำอยู่นี่ถูกต้องแล้ว ดังนั้นคนที่ให้คนที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยน่าจะแสดงอีกมุมหนึ่งให้ท่านได้รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ควรนะมันไม่ควรกดเออเป็นสาธารณะนะมันไม่ควรเผยแพร่นะไม่เหมาะไม่ควรนะคือมีคนเตือนหน่อยอ่ะ มีคนเตือนหน่อย อยู่ใน safe zone ตลอดตลอดเนี่ยมันบางทีมันก็เออ ความคิดเนาะมันก็อยู่ในแบบในกรอบอะในกรอบนั้นแล้วก็เลยตัดสินไปเองว่ามันดีแล้วแหละตัดสินใจนี่เขียนแบบนี้เนี่ยด่าอย่างเงี้ยดีละถูกละ ถูกตามหลักแล้วเนี่ยด่าอย่างนี้แหละชัดชัดชัดถูกถูกถูก เออ <laughs> มันก็น่ามันมันก็น่าจะอย่างนั้นแหละเพียงแต่เพียงแต่เอ่อทุกคนพิมพ์เข้ามาได้เพียงแต่ในฐานะที่เราในฐานะผู้จัดเนาะเราก็มองว่า เอ่อท่านใช้คำว่าปรึกษาเอ่อคุณหมอใช่ไหมแต่ดิฉันขอใช้คำว่าปรึกษาคนที่มีมุมมองต่างจากท่านบ้าง ไปปรึกษากับคนที่มองต่างจากท่านบ้างหรือคนคนนั้นอาจจะไม่เอออกับท่านไปเสียทุกเรื่อง ถ้าเอออไปเสียทุกเรื่องมันก็อยู่ในอ่าง อยู่นั่นแหละ คิดอยู่อย่างเดียวว่าวันนี้จะเอายังไงดี มันว่าอะไรเรามั่งวะเนี่ยตอนนี้ไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้ละช่วงนี้ยอดวิวตกยอดวิวตกไม่ไหวละไปเดินจงกรมย้ายสตูดิโอไปสนามหลวงไม่ไหวละ เดิมๆไม่ไหวอะยอดวิวหลักร้อยเนี่ยไม่กระเตื้องเลยไม่โอเคแล้วเนี่ยไม่โอเคด่าดีกว่าด่าดีกว่าเออก็ได้ผล ได้ผลจริงๆได้ผลจ้ะยอดวิวพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลยสมใจแล้วสมใจแล้วเอาของขวัญเรามาบ้างสิของขวัญเราต้องแบบสู้เขานะเนี่ยสู้เขานะเนี่ย ของขวัญมันต้องกระเด้งบ้างนะจ๊ะทุกคนนะกบในกะลาเลยแม่คุณนันทวันบอกเออ พิมพ์เข้ามาเลยค่ะคิดเห็นอย่างไรพิมพ์เข้ามาเลยจ้ะคิดเห็นอย่างไรพิมพ์เข้ามาเลยพิมพ์เข้ามาเลยเห็นไหมคุณสาวซาร่ากระตุ้นแล้วเนี่ยเคาะจอเคาะใจมันก็ต้องเคาะกันนะคะทุกคนนะเราเป็นเพื่อนกันแล้วต้องเคาะรัวๆรัวๆไปนะเออวันนี้วันพระพูดถึงเรื่องพระไม่เป็นไรเราไม่ไปว่าท่านเนี่ยเราไม่ได้ไปว่าท่านไม่ได้ไปให้ร้ายท่านพูดตามที่ท่านโพสต์อย่างเดียวเลยอ่ะ พูดตามที่ท่านโพสต์ค่ะท่านโพสต์อย่างไรเราก็พูดตามนั้น แล้วก็มีคำแนะนำในฐานะฆราวาสที่มองจากหน้าต่างน่ะมองจากหน้าต่างพุ่งเข้าไปอ้าวมองจากหน้าต่างอ้าวทำอะไรเหรอคะอ้าวทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยจะเขียนด่าเขาทำไมอ่ะ เขียนด่าแล้วยังยังยังมาโพสต์ลงคลิปเป็นวิดีโออีกน่ะป้าตอกย้ำเข้าไปอีกตอกย้ำเข้าไปอีกวันพระด้วยวันพระด้วยค่ะด่าด่าฆราวาสในวันพระเนี่ยเลิศเลิศเนาะเออเลิศดีเหมือนกันเนี่ยอืม จะได้ คุณอภินันท์โอเคนะเนี่ยก็แสงอาจารย์เบียร์เรตติ้ง ทุกคนรู้ค่ะทุกคนรู้ว่าอาจารย์เบียร์ชั่วโมงเนี้ยคือสปอตไลท์ คือสปอตไลท์ดีๆนี่เอง คนที่ไม่ชอบก็มาเกาะเอาเรื่องราวของอาจารย์เบียร์ไปพูดเพื่อให้คนในกลุ่มเขานั่นแหละได้ฟังได้เข้ามาฟังแล้วคนในกลุ่มอีกต่างหากต่างต่างเนี่ยซึ่งมองซึ่งมองเป็นสองฝั่งแล้วตอนเนี้ย มองเป็นสองฝั่งละแบ่งกันชัดเจนแล้วตอนเนี้ยมันอะไรกันเนี่ย มันไม่ควรเกิดนะ มันควรจะคุยกันแล้วเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ย คุยกันแล้วเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในหลักพุทธน่ะ หลักพุทธไม่ได้สอนให้แตกแยกนะ อะไรกันเนี่ย ไม่นะไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วมันจะมีเหตุการณ์ที่แบบเออจะตั้งโต๊ะเจรจาจะคุยกันในในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย เกิดขึ้นได้หรือเปล่าทุกคนคิดว่าเกิดขึ้นไหม คิดว่าเกิดขึ้นไหมอะ แต่อยากให้มันเกิดขึ้นนะ อยากให้เกิดขึ้นมากๆแล้วก็อยากให้มีอยากจะให้มีบทสรุปเร็วๆแล้วก็ทุกคนก็จะได้แบบก้าวข้ามก้าวข้ามทุกเรื่องราวที่มองดูแล้วว่ามัน มันไม่ถูกใจเรา มันขัดใจเรา แต่สังคมหมู่มาก ยกมือให้สังคมหมู่มากเห็นด้วยแต่บังเอิญสิ่งที่สังคมหมู่มากเห็นด้วยน่ะมันไม่ถูกใจเรา อะไรเหล่านี้แหละ เออคุณกิตกิจกรบอกว่าไม่น่าจะได้ ทุกคนรู้เนาะที่ที่คุณอี้เปรยมาในในไลฟ์อ่ะบอกว่าจะมีการคุยอ่ะในรายการอะไรสักรายการหนึ่งวันที่สิบห้าว่างั้นนะแล้วพอแต่ละคนแต่ละคนโพสต์ออกมาเนี่ย แล้วอีกช่องทางนู้นอ่ะ เขาก็ยังฉ่ำอยู่อ่ะ มันคืออะไรอ่ะมันจะเกิดขึ้นเหรอมันจะจบได้เหรอ อืมมันจะง่ายมันถ้ามันง่ายมันก็ดีแหละถ้างั้นเขาจะคุยเหรือแม่กลัวจะเถียงกันถ้าเถียงกันแล้วมีเถียงกันแล้วมีทางลงให้ลงเนี่ยมันก็ดีนะ การเถียงกันเนี่ยเถียงอย่างมีเหตุมีผลเนี่ยเป็นเรื่องดีนะทุกคนนะ นอกจากเถียงข้างๆกูคูเนี่ยเถียงข้างๆกูคูเนี่ยคือเถียงเพื่อเอาชนะ นั่นคือไม่เกิดผล เถียงเพื่อเอาชนะหมายถึงว่าเถียงในมุมของเขาเพื่อเอาชนะ เพื่อให้ฝั่งฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยยอมรับในสิ่งที่เขาเขาเสนอมา นั่นคือมันไม่ลงเอยหรอกยังไงเสียมันก็ไม่ลงเอยคือการเถียงเพื่อเอาชนะแต่การเถียงเพื่อหาเหตุผลซึ่งกันและกันหาจุดลงตัวเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นได้มันก็ดี